ครน่านเมืองงามงามประเทืองงามความรุ่งเรือง ลงคนงามนครน่านเมืองนี้มีคนงามใจงามสดใส ทางมุ่งยึดองค์ศาสนาและศาสนาธรรมประจำใจคุณความดีกระทำไว้กันทั่วทุก
ใต้ฟ้าสีครามอำเภอปัวจังหวัดน่านนะคะ กลุ่มของเราเนี่ยเดิมทีเป็นกลุ่มตัดเย็บเสื้อผ้านะคะ ที่ทำมาจากผ้าชาวเขาจะมีผ้าเขียนเทียน ผ้าปักแล้วก็รวมไปถึงผ้าทอด้วยนะคะทำมาตั้งแต่รุ่นคุณยาย คุณแม่แล้วก็ จอยมารับต่อเป็นรุ่นที่3เนาะนะคะ แต่ว่าพอจอยเข้ามาเนี่ยจอยสังเกตว่าตั้งแต่การตัดเย็บของยายของแม่มาเนี่ยมีเวสที่เหลือจาก การตัดเย็บเสื้อผ้าเนี่ยค่อนข้างมากนะคะ มันจะเป็นเศษผ้าประมาณอย่างเงี้ยค่ะ เหลืออยู่เป็นแบบร้อยๆกระสอบเลยที่บ้านนะคะ ซึ่งจอยคิดว่ามัน ก็มีคำถามนะคะว่าทำไมเราถึงไม่กำจัดทิ้งยายบอกว่ากำจัดทิ้งได้อย่างเดียวคือการเผา ซึ่งอาจจะเป็นมลภาวะ ต่อแบบคนทั้งจังหวัดเลยนะคะ จอยก็มานึกว่า ขนาดร้านของจอยเล็กๆ กลุ่มของจอยเล็กๆเนี่ยยังมี เวสที่เหลือจากวงการแฟชั่น ผ้าขนาดนี้นะคะแล้วถ้าเป็นแบบทั้งจังหวัดน่านที่รวมกันเนี่ยจะมากขนาดไหนนะคะ เราก็เลยคิดว่า จะทำยังไงดีที่จะพัฒนาต่อยอดเศษผ้าเนี่ยให้มีมูลค่าเป็นสินค้าใหม่ขึ้นมาได้นะคะ เราก็เลยได้รับโอกาสนะคะจากจังหวัดน่านเข้าร่วมโครงการ KBO เนาะนะคะ ก็เลยได้ อาจารย์ที่ปรึกษานะคะ ได้รับองค์ความรู้เกี่ยวกับการทำ สินค้าใหม่ด้วยหลักการ BCG นะคะ การอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมนะคะนำกลับมาใช้ใหม่ ก็เลยได้เป็นสินค้าคอลเลกชันใหม่นะคะ ชื่อว่า ดอกไม้ระบายดอยนะคะ ก็คือดังชุดที่กรรมการเห็นเนาะนะคะนี่จะเป็นชุดต้นแบบของเรานะคะ หลังจากนั้นเราก็ต่อยอดเป็นลายสินค้าใหม่ เทรนด์การจับจ่ายใช้สอยของคนในปัจจุบันนี้ค่อนข้างให้ความสำคัญเกี่ยวกับการแต่งบ้าน แล้วก็ของสะสมเนี่ยเราก็ อยากที่จะนำแนวคิดนั้นนะคะมา ปรับใช้กับเศษผ้าของเรานะคะ โดยวิธีการเนี่ยเรานำภูมิปัญญาพื้นถิ่นนะคะของเราที่มีเนี่ยก็คือเป็นภูมิปัญญาชาวเขาเนี่ยเราถนัดการเย็บปักถักร้อยนะคะ แล้วก็ร่วมกับการออกแบบสมัยใหม่นะคะ ก็คือเรานำหลักการของ BCG เนี่ยมาใช้ด้วยนะคะ ขั้นแรกเนี่ยเราจะจัดการเศษผ้าที่มีเยอะๆของเราเนี่ยโดยการ คัดแยกก่อนนะคะว่ามีชิ้นใหญ่ชิ้นเล็กชิ้นน้อยสีหรือว่าแยกสีแยกลายประมาณนี้นะคะ แล้วก็ทำการทำความสะอาดให้เรียบร้อยเพื่อที่พร้อมสำหรับนำมาตัดเย็บนะคะ วางแพทเทิร์นว่าเราจะตัดเป็น อะไรเนาะเช่นแบบตุ๊กตาหรือเปล่าหรือว่าจะเป็นการตัดเย็บปักต่อแบบนี้นะคะ ส่วนการเข้าตัวเข้ามือเนี่ยการตัดเย็บเนี่ยเราจะเน้นการใช้มือนะคะ เพื่อลดใช้พลังงานแล้วก็ ไม่เป็นมลภาวะเนาะนะคะ จากนั้นนะคะเราก็จะมีการแนะนำถ้าเกิดว่ามีสินค้ามาใหม่เนาะแนะนำลูกค้าว่าสินค้าที่ลูกค้าได้เนี่ยจะเป็นสินค้าที่มีชิ้นเดียวในโลก ไม่เหมือนใครมีกิมมิคแน่นอนนะคะ นี่คือจุดแข็งของเรา ผ้าทุกชิ้นก่อนที่เราจะเป็นเศษผ้านี้นะคะ เราได้รับมาตรฐานมผช เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็พวกของใช้เนี่ยเรากำลังดำเนินการของมผชแต่คิดว่าน่าจะได้แน่นอนนะคะ จากนั้น ไปต่อที่การจัดจำหน่ายเลยนะคะ ก็คือเราเนี่ยวางแผนการจัดจำหน่าย 2 ช่องทางนะคะ ก็จะมีออฟไลน์แล้วก็ออนไลน์นะคะ ออฟไลน์เนี่ยเราแบ่งเป็น 60% เลยค่ะ ก็คือวางขายหน้าร้านก่อน หน้าร้านตัวเองนี่แหละ เป็นร้านเล็กๆนะคะ แต่ว่าหลังบ้านเราเนี่ยมีศูนย์การเรียนรู้ค่ะ ก็คือทั้งดั้งเดิมของเราเนี่ยเราทำเป็นผ้าเขียนเทียนค่ะ มีศูนย์เรียนรู้การเขียนเทียน แล้วก็ใครที่สนใจในการที่จะเวิร์กช็อปแบบทำของกระจุกกระจิกเล็กๆน้อยๆเนี่ยก็สามารถ walk in เข้ามาได้นะคะ แล้วก็ ฝากที่ร้านของที่ระลึกของจังหวัดเลยนะคะ ชื่อว่าบ้านถั่วลิสงค่ะแล้วก็มีฝากบน Modern Trade นะคะ ก็จะเป็นที่ไอคอนคราฟชั้น 4 ชั้น 5 แล้วก็ King Power One Bangkok แล้วก็มีห้างสรรพสินค้าบูพอร์ตที่หัวหินค่ะ ในช่องทางออนไลน์เนี่ยจอยขายที่ Facebook Fanpage กับ Instagram นะคะ แล้วก็วางแผนว่าจะปักตะกร้าใน TikTok ด้วย แล้วก็มี Shopee เนาะ การที่จอยหาตลาดไปเรื่อยๆนะคะ ก็คือมันจะเป็นผลดีกับน้องๆ จอยมุ่งหวังที่ว่าเด็กจบใหม่หรือว่าแม่ป้าน้าอาที่เขาว่างจากการทำเกษตร เพราะว่าพวกเราเนี่ยเป็นชาวเขาเผ่าม้งนะคะ ก็คืองานหลักเนี่ยก็จะเป็นทำเกษตรกร ถ้าเกิดว่าว่างตรงนั้นไม่มีงานผลไม้ขายไม่ได้ เราก็จะมาทำงานหัตถกรรมตรงนี้นะคะจอยก็จะถ่ายทอดองค์ความรู้ว่าเศษผ้าที่เหลือ คือแต่ละบ้านเนี่ยเขาก็จะทำผ้าอยู่แล้ว เราก็เลยว่าเศษผ้านี้ไม่ต้องทิ้ง คุณสามารถนำมาต่อยอดเป็นดอกไม้นะคะเพราะว่าเราจะเอามาออกแบบเป็น ของตกแต่งเป็นชุดเสื้อผ้าอย่างนี้ค่ะ พอเรามีตลาดปุ๊บของขายได้มากขึ้น เด็กๆชุมชนเนี่ยมีงานทำมากขึ้น รายได้อะมันก็กลับมาสู่ชุมชนประมาณนี้นะคะ ให้เราแบบเดินไปด้วยกันได้ประมาณนี้ค่ะ
เรานั้นคือไทย ป้องกันศัตรูป้องกันไทยน่านไว้ตลอดกาล ชาวเรา